บ่เผาพริกมัน มันสิติด
มันติดนะเธอ
พ่อมันบอก
แต่ว่ามันไหม้
มันสิไหม้แล้ว
<laughs> มันจะติดแล้วมันจะไหม้แล้ว
มันไหม้แล้ว ถ้าอีกก็ว่าไฟคอยเนาะเอาไปมาแห้งเลย นี่บักอะไรเลยทุกคนพูนะน้องตายสาวลาวกินน้ำผุนบ่กระถินแห้งแก่แห้งมันเนาะ
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
ผู้ชาย ผู้ชายก็เซ็นกันเพิ่นว่าเห็นเขาเจ้านุ่งเครื่องเราเป็นตาแพงตาแพงไอ้อ้ายเอ้ยเบิ่งแม่
เป็นตาแพงบ่ตาหนุ่งเป็นตาแพงอยู่บ่ <laughs> สบาย
โดย สบายด
สบายด
ดี
ี
ทักทายสบายดีสุขุสุขคนเด้อขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel <laughs> น้องวันนี้น้องกะมาลินกับสาวๆเนาะก็คือคนแรกก็คือน้องนางสาวลาว
น้องนางสาราทุกคน
แล้วก็สองสาวนี้
โซไอ้น้องสาวลาวคำมวน
สองน้องสาวลาวคำมวน
เนาะมาฮอดคำมวลทั้งทีเนาะต้องมาเวหาสาวๆเนาะให้หนุ่มๆนั้นได้เบิ่งกันเนาะมักผู้ใดเลือกผู้ใดเลือกเอาเลย <laughs> เนาะอันนี้เฮาก็มานี่กะบ่ได้ไกลดอกเนาะทุกคนเนาะก็คนละฟากจากเฮือนเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นพี่น้องนำกันเนาะพี่น้องเดียวกันนะแล้วมื้อนี้มาหากันทั้งทีเนาะทุกคนจ๋าก็เลยว่าสิพากันมาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆแก้ง่วงแก้เหานอนเนาะแก้วเหานอน <laughs> เนาะมื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกินดี
ตำบักหุ่งปิ้งปลาดุก
ว้าวจัดเลยเนาะปลาดุกนี่กะเอามาแต่ใส่นี่
คืออันน้องนางเพิ่นไปใส่เอา <laughs> นางไปใส่เบ็ดมาทุกคนใครยังพันเบิ่งกะ
เนาะ
<laughs> เข้าไปเบิ่งได้ทุกคนน้องนางสาวลาว
เนาะเนาะต้องถามก่อนว่าชื่อหยังแน่แนะนำให้ AI เพิ่นได้รู้จักตืม
สบายดีตายเด้อ
สบายดีตู่เด้อ
เนาะสองไอ้น้องคำ
สองไอ้น้องสาวลาวคำมวน
สอง
งามบ่แพ้กันเลยทุกคนสองไอ้น้อง
เอาแหละเอาเอื้อนเดี๋ยวน้องนี่ทุกคน
หักเอ้ยเสียดายน้อง
แล้วผู้ใดใจกระเจ็บ
เนาะอยู่นี่กะมาลินเฮือนเพิ่นเนาะเห็นแล้วก็แบบโอ้ยลมลื่นไปน้องนางไปเฮาไปลินก่อนพุ่นเอาไปเพราะว่าอยู่เฮือนมันเอานะเนาะมานี่ก็บ่เสียใจเพราะว่าได้อยู่กองกกไม้ใหญ่เนาะห่มๆนางกินข้าวกินน้ำกันอยู่นี่เนาะมาบัดนี้น่ะเฮามาเริ่มให้กินกันเลยดีกว่ารู้สึกว่าแบบอยากหิวละสินะ
หิวเลยได้นี่เห็นบ่ตายก็หิวแล้ว
เนาะโตน้อยๆสิกินหลายบ่นี่
โอ้สุดยอดลองเบิ่ง
อยากฮู้ ต้องฮู้ต้องเข้ามาเบิ่ง
นะคันอยากฮู้ต้องเข้าไปเบิ่งซ่องเพิ่นได้เนาะเดี๋ยวน้องสิปักลิงก์ไว้ให้เด้อทุกคนเด้อเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาเริ่มเก็บเครื่องเก็บของกันเลยเนาะนี่ก็สิมีของมาเอาไว้ตำเนาะหลายอย่างเลยก็จะมีบักเผ็ดบักนาวเนาะแล้วก็บักฮุงเนาะอันนี้นี่แม่นปอกซิมไปละครึ่งนึงเนาะ <laughs> ต้องหันด้านที่ใส่เนาะอันนี้นี่มันเก็บมาแต่ใส่นี่
ดีกกเลย
เอาแต่กกเลย
โอ้อันนี้เก็บมาใหม่ๆเนาะที่จริงนะทุกคนสดกว่านี้แต่ว่าเมื่อกี้นี่หันยิบไปยิบมาเนาะทุกคนแล้วก็เลยแบบ <laughs> เดี๋ยวซะนี่ <laughs> แต่บ่เป็นหยังยังเหลืออีกหลายอยู่เจ้าหน่อยสิพาไปซอกเบิ่งตื่มเนาะ แซ่บอีหลีเลยเนาะนี่ใหม่ๆเลยทุกคนโอ้ยแต่เฮีย
แต่ว่าอย่าไปเว้าใกล้ผู้บ่าวเลยล่ะ
เอาไปหยัง
หอมได้
เว้าแท้
หอมหรือเหม็นวะ อยู่ข้างๆนี่กะ
เซ็กก่อนเด้อ
หอม
เริ่มได้กินเห็นบ่
เด้
ลูกสาวก่อนสนะอ่ะเนาะมาเขามาเริ่มเฮ็ดกันกินเลยเขามาเริ่มเฮ็ดกินกันเลยดีกว่า
มาเดี๋ยวนาง
แม่
ฟักมะฮุงให้
โอเค
เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บปลาดุกก่อน เพราะว่า
ทุกบาท
น้องนางเพิ่นเอามาให้
ตายสิไปเก็บผักก่อนเด้อ
เขาเฮ็ดอย่างดีทุกคนอ่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเขาเจ้าเกียมเครื่องเกียมของกันเลยดีกว่า ไปทุกคนไปเก็บเอาใบกระถินเนาะเดี๋ยวหัน เตะเตะโอ้ยเตะแค่เตะ
ไปตายสิพาไปเก็บ
อุ้ยมันนี่นุ่งเสื้อคู
แม่น
ป้าอยู่กับน้องตายรู้สึกว่าตัวใหญ่เลย
ไปสิจูงมือไป
ว้ายตัวใหญ่จะโดด
คือบ่จุงดังไป
เอ้ยไม่มีควายไม่ใช่หมู
โอ้ยกะทิจะตั้ม
ป้าบอกอะไร มาพี่นะ มานี่ตะกล้องมานี่ นี่ บอกอะไรเลยทุกคนพี่เนาะ น้องตายสาวลาวกินน้ำถึงบ่ทันไอ้เอ้ยมากินซอยน้องๆแน่นี่นะ
มาแก่ก็มีได้นี่ได้
ฮะ
มาแก่ก็มีเด่น
บักแก่เป็นแบบใด
ได้มาแก่
โอ้ตัวนี้ที่ว่าเขามาแกะเอาเนาะ
แม่
ซ้ำนี่ได้แก่พอ
อันนั้นก็แก่ได้
กระถินแห้งแก่แห้งมันเนาะ
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
ผู้ชาย ผู้ชายก็เซ็นกันเพิ่นว่า อือหือ เนาะกระถินอันนี้ก็เกิดตามธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิพามากิน ของกินที่แบบหลายๆคนเนาะบ่ได้กินโดดแล้วเนาะเชื่อว่าแบบคันอยู่ในหมอกในเมืองอหย่างซี้นะหากินแบบนี้ก็ยากแล้วก็ กระถินนี่ใหญ่บ่ทันทุกคนหมากแก่มันนี่บ่ค่อยได้กินดอกเพราะว่ายอดอ่อนน้อยนึงหมากเริ่มแบบ อ่อนน้อยนึงนี่ก็ถูกเด็ดไปกินกับแล้วแหละ เนาะแต่ว่านี้หลายอีหลีทุกคนก็สิมีอยู่สองต้นแม่นบ่ตายน้องเห็นสองสามต้น
แม่นปุ่นกุกใหญ่
โอ้อันนั้นแฮ่งหลาย
แนมไปเลยกุกใหญ่
อยากสูงเนาะเอาบ่ถึงเดินบ่
แม่นต้องได้เอาไม้ได้ เอาไม้ไปเกาะ
ได้อยู่เนาะซันนี่ก็กินบ่เบิดละ ป้าเฮา
ไป
ไป
พอกันละ ไป
มาครบรถใต้
ใช่
สดๆใหม่ๆทุกคนเนาะ แกะเพิ่มแกะเพิ่มผู้ใดอยากกินหมากปากเหม็นมาเด้อมาเด้อ
หลักปาก
ทางฝั่งไทยหรือว่าทางอีสานเอิ้นจังไหนทุกคนเนาะหมากอันนี้เนาะ เอิ้นคือกันบ่
สตอ
สตอบ่สตออีสานเนาะ แต่ว่าจื่อได้ว่าอยู่ทางภาคใต้นี่อันใหญ่ๆแม่นบ่น้องนาง
สตอคือว่าอันมากใหญ่ๆฮะ
สตอลาว
สตอรา
มักสตอมักสตอ
มาทุกคนตอนนี้เนาะพวกเราก็ย่างกันไปกันมาเกี่ยมพร้อมกันเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็คือป่าที่ว่าน้องนางตู้เนาะน้องสาวลาวตู้เนาะเพิ่นเอือบเรียบร้อยเนาะอันนี้ใส่อย่างแน่
มีไข่นำ
เกี่ยวกับแป้งนัว
อุ้ยขาดบ่ได้เนาะ <laughs> นะ
ใส่หลายใส่หลายใส่น้อยใส่น้อยมันวะ
เนาะเดี๋ยวเฮาซีมาปิ้งกันเลยเนาะนี่ป้าทุกคนไข่โอ้แต่เนาะเดี๋ยวน้องกะซิมาปิ้งป่าเนาะแล้วก็ที่เหลือก็สิให้สาวๆเพิ่นเฮ็ดเวียกต่อเนาะอุ้ยแบกอะไร
เสียบเลย เลยถ้ากินก็เด้อหิว
เนาะก็สิมีปิ้งฮอทดอกน้ำเนาะ
อันนี้รักปิ้งนะทุกคน
อุ้ยน้องนางละกินทุกคน
น้องนางอดใจบ่ได้
ก่อน
ซัมซาเขาก็สิมาแกะอันหมักกระถินค่ะ
โอเคมันเกลือครับ
เนาะ
อันนี้เจอหนึ่งก่อน
ทูน
ทูน
ทูนทูน
กินกับตำบักหุ่งแซ่บเลย
ทูน
ทูน
อยู่บ้านเขาเอิ้นอย่างวะ
อย่างนี้
โยหวานโยหวานอย่างจักอย่างนี่แหละลืม
ย่อย่อ
มันบอกโย่
อันนี้มันเกิดอยู่ใส่
เกิดอยู่ที่ดิน
จ้าไม่น่าถามนะ
โอ้ยแพง
มันคล้ายๆ
มัน
คือต้นบอนเนาะ
แม่คือเฮาปลูกโบนปลูกอย่างมันมีนะมันเกิดแบบนั้น
อันนี้มันเป็นบอดเหรอสะ
บ่
มันคนละ
มันกับสไตล์อันเดียวกันกับบอนหวานนั่นแหละบอนหวานก็กินก็ได้
บนบานคันเฮาได้ต้มซะก่อนเฮาจึงกินได้ อันนี้มันกินดิบเลยกับตำ
เนาะซึ่งต้นมันเป็นจังไหนน้องคิดภาพออกเนาะ
คือต้นบอนเลย
มันบอกบ้านทุกคนเอิ้นอย่างอันนี้เนาะเห็นสำนี้เนาะที่เหลือให้ไปจินตนาการเอา <laughs> เนาะมันก็สิเป็นแบบ
เหลือแค่นี้นี่ขั้นปอกออกมาเนาะเขาจะกินเขาก็ต้องปอกก่อนปอกแบบสิแกะปอกว่าก็สิลอกออกประมาณแบบนี้เนาะ
มะพร้าวพริกมันสิติด
มันติดนะเธอแต่ว่ามันไหม้แล้ว <laughs> มันจะติดแล้วมันจะไหม้แล้ว
ทำอิดกับว่าไฟคอยเนาะเอาไปมาแห้งเลย
ตู้มีตะโก้มันตู้มันเลยมีตะโก้แดงบุญกันนั้นเลย
โอ้ย
ตำใจป่าซุก
ฮ้อนมีไผยังมาพาดมาวีให้แน่บ่นี้
ว่าซาน
หาให้แน่แม่ในนี่ละบ่
หาให้บ่ได้พี่ให้ก็ได้
อันนี้นะมันคือเห็นเป็นเครื่องหนึ่งแม่น้องนางว่าเอาไปจีกิน
โอ้ปฏิลักเลย
เห็นบ่
บ่ได้มีพิรุธเลย
ไม่เลยใช่ไหม
ปาดผักก็งามงามเลยตายเก็บมาผักก็งามคือคนอยู่บ่
งามคนนั่นล่ะ
โอ้ยบ่เอาได้อย่าว่าได้ว่าอันใต้เป็นกระถินค่ะใต้บ่เป็นได้กระถินได้
กระถินเป็นหยังกระถินเป็นหยัง
กระถิน
กระถินเป็นหยัง
หาไวโพสส่งไวโพสลิ้นบ่ทัน
แม่นบ่
อันนั้นทุกคนคือแบบพักอีหยังซี่นะแม่นเฮาเก็บมานี่ก็แม่นเก็บมาจากหลังบ้านนี่เลยแม่นบ่
แม่น
บ่ได้ซื้ออีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะเก็บหากินตามธรรมชาติหมูเห็ดเป็ดไก่นี่ก็เนาะใครอยากก็มาได้ยังเหลือหลายอยู่
มาได้ว่าเขาเจ้ามาอหลีผัด
เอาบ่อยู่เด้อ
ไม่มี
มีคนอยู่เฮือนวะ
นั่นแหละ แต่ว่าเราแหละ
เห็นเขาเจ้านุ่งเครื่องแล้วเป็นตะแพงตะแพงไอ้อ้ายเอ้ยเบิ่งแม่
เป็นตะแพงบ่ตายหนุ่มเป็นตะแพงอยู่บ่
โสดเลยเนาะ
โสดเด้อ
เออสารวะ
อันนี้คือเดียว
อย่าพาว่าค่อยพดโสดเด้อโปรดจีบได้
เอ้ยมีจีบอีกโอ้โหวินเสียงอีกได้
ขอคำเบ้าทีนั่นแต่ก้องมักเว้าดูโสดอีหยังก็
โสดบ่มีเจ้าของมือสองคุณภาพดี
ว่าจะจับคุกให้
จะได้ผัวอยู่บ้านก็เครียดแหละ
ยังบ่
โสดยังบ่มีผัว
เสียดายแต่บางเพชรมันเป็นสีเขียวเนาะ มันเพชรแดงนี่
สีงามขนาด
อยากได้สีแดงเพิ่มเหรอ
ไม่
เอาที่ใส่ไหม
สาวเราตำแซ่บชั่วโอ่ง หง่า
เลย
ตามด้วย
เราตู้สาวกายลืม
โต๊ะ เป็นไรพ่อเราบอกพ่อเราบอกใส่ไปเลย
เออ
กลัวเลย
เลย มาทุกคนตอนนี้นอกกะพร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะป่ากะสุกแล้วตำกะเรียบร้อยแล้วเนาะพร้อมกินพร้อมทานเนาะผู้ใดอยากมากินน้ำเฮานี่กะมาได้เด้อเพราะว่าหลายแหงเนาะสี่สาวเฮาก็คือสิกินโมเมิร์ดดอก มาเริ่มซิมกันเลยดีกว่า ตำกับซิมตั้งแต่3-4เทื่อนะคะสิเด้
แซ่บ
แซ่บเนาะ
มาเลยทุกคนกินน้ำกัน
มาเด้อทุกคนเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
อุ้ยผักกับบักกะหลายเลยพี่น้อง
สะอม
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 พักเน่า
มันคืออะไร
ป้าเพิ่นคือพันงามให้เพิ่น
พันงามคือคน
โอ้ย
รับรองว่าเสื้อสีมือวันนี้
นี่ ยับเข้านี้ก็ แซ่บ
นี่ตำเองย่องเองบ่เซียวบ่เซียวขอกินกันนะ
ลองเบิ่ง
นี่ เนาะเดี๋ยวเขาสิมากินกับ ไข่ป่านะ Come on มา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  เพิ่นมันยังมาหลักป่าเขาได้ไก่อ่ะ
ปิ้งเลย
ปิ้งไก่เลยไข่เขียวๆเอาหยัดลงไปแล้วก็
ทูน
ทูน ให้น้ำลายแตก
อันนี้คือทูน แต่ข่อยอยากมีทูนหัว
สั่งเลย
กระถิ่นนี่ก็มี
มุ้ยไปซิมป่าเขาแน่หรอ แซ่บได้บักนัวๆหนึ่งเราเอือกนะ มักก็เลยเรียกเอาเลยนะ
มีสาวลาวไปอยากที่ต้นเพลงประมาณนี้
สาวลาวบ่อยากกินตอนก็ได้บ่สาวลาว
เอาเดี๋ยวให้ไอ้น้องจีให้เบิ่ง
อีกแล้ว ทุกคน เมื่อกี้นี้สองสาวเพิ่นเอาไข่มาให้ซิมเนาะ อันนี้ก็เป็นไข่จากห้าง ข้างหลังเขาดีเนาะ เพิ่นบอกว่าตัวนี้เป็นไข่ลูกเนาะ อันนี้เป็นของเป็ดบ่
แม่นไข่เป็ด อันนั้นไข่ไก่
เนาะไข่ไก่ลาดก็จะหน่วยน้อยๆเนี่ยจักหน่อย เดี๋ยวลองไข่อันนี้ซะ โอ้ยพอป่านแล้วมือแข็ง
แซ่บบ่ แซ่บ
มาเบิ่งไข่ลูกนี้กัน นี่ทุกคนมาดูค่ะ มาดูไข่ลูกค่ะ ฟังเสียงหุบน้ำนะ เพิ่นต้มใส่น้ำตาลบอกคือหวานแท้ ว้าว
ต้มใส่หม้อ
อีกแล้ว อีกแล้ว เนาะมันแบบมีรสชาติมันๆหวาน
ลุ้นอยู่เนาะ ปานได้สิกิน
ลุ้นว่าน้องพุทธสอนปานใดสิกิน
อยากเห็นเหรอ
อันนี้
อ้าม
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์3เนาะ นี่เริ่มมีขอบมีขนละ
เบอร์3
อันมาเบอร์3เนาะ เฮ็ดจังไหนนี่คุยซะเขาบ่มีเจล
ก็เลย
ขออนุญาตกินคำใหญ่เลยอ้ามโบ
ไม่เป็นไร
น่าฮักหลายกิน
แซ่บนัว
คำเดียว
มึงชิมป่ามึงดู
คำเดียวเลย
รู้สึกว่าปลาห้อง ปลาห้องอีกแล้ว
คุ้มๆมา
เอาไปใกล้ๆเลย
นี่บอกว่าไป
เอาตัวเดียว
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวแซ่บๆน้ำกันเนาะกับธรรมชาติดีๆแบบนี้เนาะเมื่อนี้กะรู้สึกว่า ฝนนี่ก็กำลังสิตกอีกแล้วเนี่ยทุกคน ทางบ้าน ทางบ้านสุภูสุคนเดช่วงนี้เป็นอะไรฝนตกดุบออยู่ท่าแขกเขาเป็นจังไหนตกกับทุกมื้อเนาะ
ตกเกือบทุกมื้อ
นี่ก็คึมมาอีกแล้วเนี่ย
เครื่องหายกระตากเมื่อกี้นี่สงสัย แล่นไปกู้กับสิบทันแล้วนี่นะ
ผู้ใดเอื้อกป่า
กันเสียงคน
ว่าแม่นเชียงผลบ่
เชียงคุณ
เอาทุกคน
ตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บแท้ๆแม่นไผตำเด้เนาะ
นาง โอ้แม่น
ทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้เสียงฝนกำลังมาเนาะพวกเราต้องขอตัวไปก่อนละเด้อเนาะก่อนจะจากกันอย่าลืมติดตามช่อง
สองน้องสาวลาวคำม่วน
น้องนางสาวลาว Channel เลยทุกคน
ฟังเสียงสักกันทุกคนมันกำลังมา
ไปทุกคน ปุ๊บไปไป
โอ้ผู้ดี ผู้ดีมาฮอดเลย
เมียนเมียน
ไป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  ก็ได้บัดเศร้าได้นี่ฝนนี่ก็ได้ค่ะมันอะไรนี่มันก็เศร้ามากเลย
อ่ะทุกคนถ้าหากว่ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะบ๊ายบาย